ทีบขวาอีกทีหนึ่งแล้วถึงตัวผลักออกไปครับขุนศึก วางขวาถีบซ้ายเพชรนำชัยเดินเจาะข้างล่างโต้คืนถีบ โอ้
โอ้ยศอกขวาครับของเพชรนำชัยเตะซ้ายครับขุนศึก ฮุกขวาเตะขาครับเพชรนำชัยเตะซ้ายโต้ครับขุนศึกถีบขวาไว้เพชรนำชัยง้างหมัดขวาศอกขวาเข้าไป
โอ้ดูครับเพชรนำชัยนี่ ประเภทหัวใจใหญ่กว่าตับครับ
เตะขวาครับเพชรนำชัยครับขุนศึกโต้ด้วยซ้ายเพชรนำชัยเตะขาขุนศึกโยนเข่าขวา
คู่นี้คู่เดียวก็คุ้มแล้วครับท่านผู้ชม ที่ชมทางการถ่ายทอดสดโกสปอร์ตณเวลานี้เสียบขาหมัดกับแข้ง เกมเร่งแล้วครับเพชรนำชัยหมุนศอกกลับอู้โดนขวาของขุนศึกตีเข่าเข้าไป
ผลัก
มา
ผลักออกแล้วเตะซ้ายครับขุนศึก เพชรนำชัยถึงตัวตีเข่าขวาครับขุนศึกตีเข่าขวาครับเพชรนำชัยตีเข่าขวาขุนศึกตีเข่าขวาเพชรนำชัยยัดซ้ายขุนศึกเตะซ้าย
นี่ฮะผู้บรรยายเติมเต็มอรรถรสในการบรรยายเท่านั้นครับแพ้ชนะไม่รู้ครับ
หมัดขวาเตะขวาครับขุนศึกชัยครับแทงขวาโต้ครับขุนศึกผลักออกเตะขวาขวาแล้วพับขาไว้เตะขวาโต้ครับ
ดู ออกแทง ขามครับเพชรนำชัยโอ้ขัดตีคราวข้างปั๊มปตทคำเขื่อนแก้วยาโสธรทีบครับโอ้ยครับกรรมการ ไปกันอารมณ์ศรีสะเกษครับเพชรนำชัยสจโต้งปราจีน